ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ วันนี้ เราก็มาเยี่ยมพี่หนุ่มกันนะครับ นี่ครับ ก็มากับ คุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับน้องนานาด้วยนะครับ วันนี้นะครับเพิ่งไปรับน้องนานา
สวัสดีค่ะยังคะ
กลับมาจากโรงเรียนนะครับน้องนานาสวัสดีค่ะหรือยัง เฮีย คุณแม่มีอะไรอยู่ในคอนะครับ เยอะแยะเลยนะ
แม่มี เขาเรียกอะไรทอด
อ๋อสีแดงๆนี่แหละครับ
ที่มันคลี่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเชือกนะครับ
เชือกมัดคอ
เชือกใส่คอนะครับ
ใช่
นี่ครับเป็นลายนะครับ
นี่ค่ะสวยค่ะ
นี่ครับ
คุณแม่เอา
ก็มีคุณแม่ลีนะครับ
ฝากมาให้
คุณแม่ลีบอกว่าให้คุณพ่อทำเชือกให้พี่หนุ่มสุรินทร์หน่อยนะครับ คุณพ่อก็เลยไปสั่งเชือกมาแล้วก็ให้นาแซมถักให้นะครับ
มาให้ลูกชาย
ก็ มาให้ลูกชายใช่ไหมคุณแม่
ใช่
คุณแม่วันนี้แต่งตัวสวยนะครับ
ค่ะ
เสื้อจากไหนนี่คุณแม่
เสื้อจาก ท่านโคคาค่ะกางเกงก็ของ FC ค่ะ ทั้งชุดเลยค่ะวันนี้
<laughs> ก็คุณพ่อก็ถักมาสองเส้นนะครับ แต่ก่อนจะใส่ คุณปูเกตอยู่ข้างในนู่นครับ เดี๋ยวเราจะเดินดู คุณปูเกตก่อนนะครับ
ดูทำหน่อย
ก็คุณปูเกตก็นู่นนะครับทำความสะอาดที่หลับที่นอนอยู่ข้างในนู่น ให้พายซิโก้เดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปเยี่ยมพายพิโก้ดูนะครับ ว่า เขาหายตกมันหรือเปล่าครับ ก็หันหน้าหนีนะครับเพิ่ง ไม่เคยมาหาเขานานเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็ยังจำได้ก็ถือว่าดีเฮ้าเท่า เฮ้ากี่ไอ้ มวยกี่ เบ้นไหม เก่ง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 เฮาเฮา เฮาเฮา เฮา ก็ถือว่าดีนะครับ ยังจำกันได้นะครับ เมื่อกี้ก็หลงหลงนิดหนึ่งนะครับ ตั้งใส่นะครับ ก็หลงหลงลืมลืม คนแก่ก็ประมาณนี้นะครับ เฮาหนูเท่าเฮา เดี๋ยวเราไปดูพายพิโก้กันนะครับ ผี เฮา ก็ไม่เคยมาหานานนะครับ ก็ต้องระวังเป็นธรรมดานะครับ นะครับพี่โก้นะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมพี่หนุ่มผมมีของมาให้
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ผม มีสร้อยคอ สร้อยคอจาก FC ก็วันนี้
ก็ได้ตัวนี้
จูบานาเทียไห
ก็ชี้ก็ได้
เทียไหฮะ
ดูดิมุดห้องดาให้ดิ
ดิงโบ
ก็ได้
ดิงโอนาเชษหรือเปล่า
น่าเชื่ออะไรกูวันนี้น่าเชื่อนะมึงอย่าลืมนะ
<laughs> แล้ว <laughs> โอ้คุณตาว่าประเด็นนาเชษด้วยนะครับสงสัยนาเชษเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ดีได้ก็ได้ อันปอมิดเปื้ออาทิตย์ดื้อๆได้
อ๋อคุณตาบอกว่าฝันเห็นนะครับ
อันเตลุงได้อันเอาเซอร์บัตเซอร์มอนเรียบร้อยเลยได้
โอ้ แล้วนาวิอ่อนไว้
แล้วพอวีออนนางไอ้เกียงรถให้รถจึ๊กเสือทุกกำลัง
เอาละเอา โอ้วันนี้กล้องอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้ถือไม้กันสั่นมาเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ อันนี้ก็คือ ก็ไม่ตกหลายวันแล้วนะครับเนี่ย วันนี้ก็พามาเยี่ยมสามหนุ่มนะครับนานๆได้ขึ้นมาหาเขาทีนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับจำได้ทุกเชือกนะครับ อันนี้ก็เข้ามาดู พี่หนุ่มนะครับ ลูกชายของคุณแม่นะครับ คุณแม่ก็เอาเชือกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองใส่ดูนะครับว่า จะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เข้าไปดูพี่หนุ่มกัน กินอย่างอร่อยนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะลองใส่ดูนะครับ ว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ก็รอคุณปู่เกตนะคะ เดี๋ยวคุณ
ไปหาสเกิลมาใส่นะครับสเกิลใส่ตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เป็นคนบรรยายนะ คุณพ่อจะเป็นคนใส่ปลอก
วันนี้ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยนะครับ ก็คุณพ่อรีบนะครับวันนี้ไปรับน้องนานาก็เอาเชือกเตลิดมานี่เลยนะครับ
มาเลยค่ะ ลืมไม้กันสั่นนะคะ
ลืมไม้กันสั่นนะครับ
สวยค่ะพ่อของพี่หนุ่มสวย
ของพี่หนุ่มครับแล้วก็อีกเส้นของน้องแตงโมนะครับเนี่ยน้องแตงโม พอจะเล็ก ก็ขอบคุณคุณแม่ลีนะครับ
คุณแม่ลีใจดีค่ะ
ที่รัก และก็สนับสนุน ทุกๆอย่าง
ต่อตีสบาย ไปห่อลงไปดินห่อ เปิดเลยบอก
เจอโดราไปหมดตาม ให้ลองจะโด
เยอะสะดอกไอ้เตี้ยเนาะ
โดไอเตี้ย
เอา
เนาะ
นี่นะคะ ปลอกคอ อันสวยนะคะพี่หนุ่ม
สวยไหมครับ
สวยครับผมสวย
สวยค่ะ
เอาไว้
พี่เป๊ปซี่ได้พี่หนุ่มก็ได้นะคะ
อันนี้ คุณปูกีจะใส่ตลอดหรือว่าจะใส่เวลาออกงานล่ะครับ
ใช้เวลาออกงานครับผม
โอ้ใส่เวลาเดินเล่นใช่ไห้มคุณปูกี
โอ ย
ครับผม
รูปหล่อ
เวลาเดินเล่นนะ
ครับ
ถ้าไม่มีงานก็ใส่เดินไปหาพี่เป๊ปซี่
ครับวันหลังให้ตาไปปลูกไม้เสร็จก่อนตาจะเอาไปลงหาพี่เป๊ปซี่
สวยไหมครับ
สวยครับผม
นี่ครับเป็นจาก FC คุณแม่ลีนะครับแล้วพี่หนุ่มของเราก็ได้นะครับมาแล้วนะ
เป็น บีเอส
น่าไม่ไออยู่ซ่องไหมเนี่ย
ลองไหมเนี่ยเอา พอดี
กดแล้ว ถอยละจริงนะเปลี่ยนไม่ใช่ให้
เอา
ถอยละจริงนี่นะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่ลีนะครับที่รักและเอ็นดูพี่หนุ่มสุรินทร์พี่เป๊ปซี่นะครับแล้วก็น้องแตงโมนะครับก็ขอให้คุณแม่ลีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ แล้ววันนี้คุณพ่อก็จะพาไปดูน้องแตงโมด้วยนะครับน้องแตงโมอยู่ที่พี่เป๊ปซี่นะครับ วันนี้ก็เอาเชือกมามอบให้พี่หนุ่ม เป็นที่เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สวยมากครับฮะเนาะ นี่นะครับ เป็นเส้นแปรๆนะครับสวยมากครับ
ฮะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู
นะให้ดมจะจอล่อ
น้องแตงโมต่อที่บ้านพี่เป๊ปซี่แล้วก็ดูพี่เป๊ปซี่ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้คุณพ่อ
เอา ถอดออกไว้ก่อนครับผม
จะลงคลิปเดียวนะครับ
มา
ครับก็กลับมาจากพี่หนุ่มก็มาดูลูกชาย FC ต่อนะครับนี่ครับเชือกสีแดงนะครับกินน้ำกินท่าเสร็จแล้วนะครับ อะไรครับพี่เป๊ปซี่ อ้อนคุณแม่อ้อนคุณแม่ก่อน อ๋อหิวเหรอ อ้อนคุณแม่ดีหูกลางด้วยหูกลางด้วย ไหน มานี่ไหม อ้อนคุณแม่ก่อน มา อ้อนดีๆ อ้อนดีๆหูกลางด้วย ดีๆ ยาวๆหน่อย ยาวๆหน่อย <laughs> ก็อย่างนี้ครับก็กลับมาดูลูกชาย FC ต่อนะครับ วันนี้ก็จะมาใส่เชือก ให้กับน้องแตงโมนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณ คุณแม่ลีนะครับ น้องพลอยก็แอบอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ข้างหลังพี่เป๊ปซี่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่สั่นแล้วนะครับก็มีใส่ไม้กันสั่นเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ก็ก่อนอื่นก็ให้แม่แม่ FC ดูลูกชายก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้คุณพ่อลงคลิปเดียวนะครับ ก็กลัวแม่แม่ FC จะคิดถึงเขา กับเสียงอ้อนของเขา นี่ครับ ก็มาดู หุ่นล่ำๆหุ่นโลๆหุ่นเชิดๆกินยานะครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะพามาดูน้องแตงโมด้วยครับน้องแตงโมยังอาบน้ำนะครับ ส่วนคุณแม่ทำอะไรครับเดี๋ยวเราหันไปดูคุณแม่กันนะครับว่าคุณแม่ทำอะไรนะครับ คุณแม่ครับทำอะไรครับ
เก็บที่นอน
โอ้เก็บที่นอนลูกชายนะครับ ก็เมื่อกี้ก็คุณแม่ก็ไปหาลูกชาย อีกคนนะครับเป็นยังไงคิดถึงลูกชายไหม
ถึงค่ะ
อ๋อ ก็
เดี๋ยวแม่มองเห็นหางเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงไหนแวบ
อ๋อ หางพี่เป๊ปซี่ร่วงอ่ะ ก็อยู่แถวนั้นเดี๋ยวเรารอดูน้องแตงโมใส่เชือกกันนะครับ นี่ก็ดูหุ่นล่ำๆของลูกชาย FC ก่อนนะครับดูนะครับ ล่ำมากเลยนะครับ แล้วก็มี FC สายสมรนะครับ ฝากคะแนนมา ฉลอง ทรัพย์ให้พี่เป๊ปซี่นะครับ บอกให้เรา ซื้ออาหารมาฉลองทรัพย์ ให้กับลูกชายหน่อยครับ แล้วก็พ้องเพื่อนนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าวันไหน เดี๋ยวเราก็รอติดตามข้างหน้าจะเป็นวันเสาร์นะครับ แต่สถานที่ยังไม่แน่ชัดนะครับ ตอนแรกท่านบอกว่าหรือจะเอาไป ซื้อผลไม้แล้วมาขายออนไลน์ก็ได้อย่างนี้นะครับ แต่เราให้น้องช้างกินแบบ ง่ายๆก่อนนะครับ ก็ต้องขอบคุณ FC สายสมรนะครับ ที่ฝากคะแนนมา 3,000 คะแนนนะครับ เพื่อให้ฉลองให้พี่เป๊ปซี่นะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องติดตามครับ น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับ เพราะว่าน้องน่ารักจะได้อยู่ด้วยนะครับ โอ้พี่พลอยก็แอบแอบแอบอยู่นะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ครับก็น้องแตงโมก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องแตงโม ใส่เชือกคอเป็นยังไงครับ วันนี้ก็ให้พี่หนุ่มแล้ว พี่เป๊ปซี่ก็มีแล้ว น้องแตงโมบ้างนะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่ลีนะครับ แล้วก็ FC อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ไม่ทอดทิ้งครอบครัวพลายเป๊ปซี่นะครับ ที่รักและก็เอ็นดูมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ เราลงจากรถมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ขอขอบคุณท่านมากๆนะครับเอาน้องแตงโมใส่เชือกให้คุณแม่ลีดูหน่อย ก็จะให้ควานเบนใส่เชือกนะครับ เป็นยังไงล่ะครับ สวยนะครับ วันนี้คลิปอาจจะยาวนะครับ นี่ครับควานเบนก็ใส่แล้วนะครับ สวยครับ ก็สีแดงจะตัดกับสีผิวของช้างพอดีนะครับ ก็มองไปก็จะโดดเด่นเลยนะครับ เหมือนอย่างพี่เป๊ปซี่นะครับนี่ครับ ตัดกันนะครับ เป็นสีที่สวยใส สวยสดใส ไหนพี่เบนซ์ลองดูดึงดูดีๆสิ น้องแตงโมก็มีเชือกแล้วนะครับ สวยน่ารักมากเลยนะครับ นี่ครับ พี่หนุ่มก็มีแล้วนี่ครับ ก็ วันนี้คลิปอาจจะยาวนะครับ วันนี้นะครับ ก็ให้แม่แม่ FC ได้ดูพี่เป๊ปซี่ด้วยนะครับ แล้วก็ดูสามหนุ่มด้วยนะครับ วันนี้ได้ดูหลายเชือกเลยนะครับ เป๊ปซี่ถูน้องอีกแล้ว ครับ โอ้อะไรครับน้องนานาโอเคนะครับ วันนี้ก็คลิปยาวครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับ
ของนี้อะไร
รักคิดถึงห่วงใยเสมอครับผม
ของนี้ของใคร
สวัสดีครับ
ของนี้ของใคร